สิพาเข้าครัวมาเบิ่งยายเฮ็ดกับข้าวครับ มื้อนี้เมนูของเราก็คือ นี่ได้ผักหวานครับ
แกงผักหวาน
ผักหวานใส่อะไรบ้าง
ใส่เห็ด
ใส่เห็ดครับ แต่แซ่บแต่แซ่บมีไข่มดแดงหน่อยนึง
ไข่มดแดง
อืม มื้อนี้สิแกง แกงผักหวานใส่เห็ดกับไข่มดแดง น้ำยานางครับ มามามาแกงนำกันครับ
ใส่พริกลงไป ไม่เห็นหรอก
เห็นอยู่ อันนี้เป็นน้ำยานางด้วยครับนี่ น้ำบุรีนางเพื่อเพิ่มความนัวเพิ่มความนัว
ใส่น้ำล้างโคกอีกต่างหาก
<laughs> เพิ่มความเข้มข้น
มาเด้อมาเด้
เดี๋ยวรอ รอไฟ
อติ
รอมันร้อนซะก่อนบ่
อืม แต่ปลาร้านัวสองซ้อนโอ้ขึ้นโถก็ซ้อนครึ่งก่อน
ช้อนครึ่งเนาะ
ทัพพีบ่เป็นซ้อนหนึ่งทัพพีครึ่ง
เดี๋ยวซิมแล้วค่อยเติมทีหลังก็ได้ เอามันจาง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ติดแกงผักหวานนำกันเด้อติ
อืม
อืม
เอาเห็ดใส่ก่อนมันสุกยากเห็ดสุกยาก แกงเห็ดสุกๆก่อน เห็ดลงไปเห็ดขอนขาวกับเห็ดเฟียง เห็ดฟาง
ได้เห็ดสองอย่างครับมื้อนี้เห็ดฟางกับเห็ดขอนขาว
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
กินข้าวแลงกับโฮมฮักนะครับ
อยู่ระยองก็ได้กินแกงผักหวานอยู่เด้อ คน
กะว่าเห็ดสุกแล้วล่ะพี่น้องเดือดดีแล้ว
ผักหวานใส่บัด
ใส่ผักหวานครับบัดนี้
หวาน โอ้แซ่บแท้วะ
เมนูสำหรับหน้าแล้งครับก็สินี่แหละ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานนี่แหละครับ
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงลงไป มาเด้อผู้อยู่ไต้หวัน
แกงผักหวานเด้อ
มากินแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนำกันเด้อ โอ้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องพุ่นน่ะ
ตายมวนหวนควนห่วยห่วยสิ
อืม เดี๋ยวเอาไป
แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้
สักครู่รอสุกครับบัดนี้
อ
ใส่ผักขาลงไป
ใส่
เพิ่มความหอมพี่น้อง
ใส่ข้าวหอมก็ใส่หลาย
ไปเพิ่มความหอมด้วยชะอม อืมพุ่นน่ะ
ยั่วๆดิมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
โอ้ยหอมขึ้นกว่าเก่าตั้งหลายเด้อบัดนี้ สุกแล้วพี่น้อง
เสียงฝ่าว
เสียงหลาน เสียงโอโซนครับโอโซนกำลังม่วนทุกคน หยอกอ้าย อืมพุ่นน่ะ หิวข้าวเด้บัดนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องพุ่นนะครับ
มันจะเห็ดแค่ละ กิน จะเห็ดค่ะ
อันนี้ขออัน ไปกินข้าวกันได้พี่น้อง ฝากขอบคุณสำหรับผู้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องโฮมฮัก Channel เลยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า แซ่บแซ่บ